เกมที่ฟ้องคนอื่นเรื่องสิทธิบัตร แต่เกมตัวเองยัง reset แผนที่ทุกครั้งที่เข้ามาใหม่ ฟ้องชาวบ้านว่าเลียนแบบทั้งที่เกมตัวเองไม่มีแม้ระบบกลางวันกลางคืน ฟ้องเกมสัตว์เลี้ยงน่ารักว่าเลียนแบบทั้งที่เกมตัวเองไม่มี strategy ให้คนเล่นจริงจัง แถมภาพก็อนาถากว่าเกมที่โดนฟ้องอีก ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้เน้นภาพประกอบขนาดนั้นครับแต่ก็มีให้ประปรายแหละ ตัววิดีโอในเกมก็อาจจะไม่ใช่ Pokemon เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นแฟน Pokemon แต่ผมรู้สึกว่าผมก็ผูกพันกับ Pokemon แต่ผมแค่ไม่ชอบเล่นเกมของเขาเฉยๆ เพราะงั้น background ในเกมเนี่ยก็อาจจะเป็นเกมอื่นๆสลับไปที่ผมได้เล่นมานั่นเองครับ แต่ก็จะมีเทคมีข้อมูลมีภาพอะไรขึ้นให้บ้างนั่นแหละ หลังจากที่เห็นดราม่าเกี่ยวกับ Pokemon ZA CA แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไม่ได้ละเอียดอ่อนมากหรอก แต่ว่าก็มีการไปคุกคามคนหลายๆคนแหละว่าเฮ้ยไอ้พวกติ่งค่ายเนี่ยมันดูไม่ลืมหูลืมตา ผู้ถือหุ้นที่ไม่ได้ปันผล หรือว่าพวกติ่งสมองน้อยอะไรประมาณนั้นอะที่ผมเห็นในเน็ตอะนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรที่ทำให้มันแบบไปกระตุกติดกระชากใจของกลุ่ม hater Pokemon ขนาดนั้นนะครับในการที่มันมีหัวข้อขึ้นมาว่าเกมใช้งบแค่หลัก10ล้านในการสร้างแต่ขายราคาแพงเท่าเกมที่ทำเป็นร้อยล้าน ซึ่งผมก็ไม่เถียงนะครับ แต่ว่าผมจะมานำเสนอให้ฟังว่าเอ้ยทำไมมันถึงน่าสนใจ คือมันเป็นเกมที่ทุนต่ำครับแต่ก็ขายแบบราคาเท่ากับเกม Triple A เลย อย่าง Pokemon ภาคหลักเนี่ยครับส่วนใหญ่ใช้งบประมาณเฉลี่ยเนี่ยราวๆ10 ถึง 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเทียบกับพวกแบบ The Legend of Zelda ของค่ายเดียวกันเลยนะ ที่ใช้งบมากกว่าถึง100 ล้านเลยนะครับ แต่ว่าทุกภาคของ Pokemon ขายได้ระดับ 10 ถึง 20 ล้านชุด เช่นพวก Pokemon Scarlet Violet อย่าง 24 ล้านชุด หรือ Pokemon Sword and Shield 26 ล้านชุด คุณว่ามันเยอะไหมผมว่าเยอะนะ แล้วแบบราคามันเป็นราคาแบบราคาเท่ากับเกมที่มัน Triple A อะแล้วขายได้ประมาณเนี้ย แล้วทุนต่ำด้วยอะคือต่อให้ขายไปชุดละ1ดอลลาร์มันก็กำไรเท่าหนึ่งแล้วอะ <laughs> แล้วก็มีรายได้อย่างอื่นของ Pokemon อีกนะครับ อย่างพวกเกมการ์ตูน การ์ดของเล่นอนิเมะอะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งอะไรพวกเนี้ยครับมันมูลค่าประมาณ 90,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งมันมากกว่า Star Wars หรือ Marvel ด้วยซ้ำมันจะมีพวกต้นทุนที่เรามองไม่เห็นนะครับ ที่คนก็ไปบูลลี่ว่าเอ้ยใช้เงินแค่ 16 ล้านทำเกมแล้วนี่ มันมีต้นทุนที่มองไม่เห็นคือ Pokemon อ่ะมันไม่ได้ทำแค่เกมไง ไม่ได้ลงทุนแค่ในเกมอ่ะคือเกมมันเป็นแค่แบบส่วนหนึ่งของเขาอ่ะเขาไปลงทุนในด้านของแบบพวกจักรวาลของเขาอะนะครับ สร้างแบรนด์ Pokemon ที่แบบยาวนานละอนิเมะ Pokemon ฉายมาตั้งแต่ปี 1997 ครับ ฉายมาต่อเนื่องนะ ประมาณ 1,200 ตอนแล้ว ประมาณ 25 ซีซั่น แล้วก็มีพวกการ์ดเกมด้วยนะครับ ที่มียอดขายประมาณ 64 ล้านใบทั่วโลก พวกของเล่น Pokemon ก็ติด top 5 นะครับ พวกแบบตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอะไรเงี้ย ติด top 5 แบรนด์ขายดีระดับโลกทุกปีเลยนะครับ อย่างพวกเกมมือถือ Pokemon Go อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้พัฒนาโดย Game Freak โดยตรงนะครับ ซึ่งมันก็ทำรายได้ไปประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ปี 2016 แล้ว สิ่งที่น่ากลัวก็คือน่ากลัวสำหรับคุณหรือเปล่า แต่ผมไม่นะ Pokemon Company เนี่ยทำรายได้ต่อปีเฉลี่ยมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ โดยไม่มีเกมหลักใหม่ทุกปีด้วยซ้ำถ้าใครเล่น Nintendo ก็จะรู้ว่านานๆปีอ่ะที่มันจะออกแบบโปเกมอน Sword Shield โปเกมอน Violet อ่ะมันห่างกันหลายปีนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นปีที่โปเกมอน ZA ออกมา คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าแบบไอ้โปเกมอนมันไม่ต้องอะไรเยอะเลย มันเหมือนกินบุญเก่าเสือนอนกินแบบที่คนเขาบูลลี่กันอ่ะ คือโปเกมอนอ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นแบรนด์อ่ะ มันไม่ได้เชิงแค่เกมอ่ะ คือถ้ามองคุณมองในมุมเกมอ่ะโปเกมอนมันกากจริงเว้ย ไปเทียบกับพวกแบบ Elden Ring อ่ะ Elden Ring แบบเนี้ยเป็นเกมที่แบบฟอร์มยักษ์ตั้งใจทำเกมอย่างยิ่งใหญ่เลย แต่โปเกมอนคือมันไม่ได้มีแค่เกมไงคุณ มันมีแบบการ์ตูน มีของเล่นเยอะแยะ มันเลยทำให้โปเกมอนเนี่ยเป็นแฟรนไชส์เกมที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกเลยครับ มากกว่าพวกดิสนีย์ Hello Kitty หรือ Star Wars ซะอีกนะครับ คือเขามีจุดแข็งอย่างหนึ่งครับ ที่ผมว่าแบรนด์อื่นไม่มีอย่าง Elden Ring ไม่มีแน่นอน นั่นก็คือความผูกพันครับ ขายความผูกพันแม่งเลย คือถ้าคุณจะมาบอกว่าตั้งแต่คุณเกิดมาจนโตนะไม่ว่าคุณจะ 12 หรือ 15 หรือ 25 หรือ 30 เนี่ย ไม่เคยรู้จักโปเกมอนเลยตั้งแต่เด็กเนี่ยผมไม่เชื่อเด็ดขาดอะอย่างน้อยๆคุณต้องรู้จักปิกาจูตัวสีเหลืองๆอะใช้พลังสายฟ้าแสนโวลต์คือมันเต็มไปด้วยความผูกพันในวัยเด็กแบบคุณเห็นโปเกมอนมาตั้งแต่เด็กๆอะแล้วพอคุณโตขึ้นคุณมีกำลังทรัพย์อะคุณก็ซื้อมันง่ายเลยใช่ปะ คือคุณบอกว่านี่คือการผูกขาดเหรอคุณบอกว่านี่คือการเอาเปรียบผู้บริโภคเหรอ แล้วคุณว่าสิ่งที่เขาทำตั้งแต่20ปีที่แล้วอะที่วงการเกมมันยังไม่ได้แบบเนี้ย คุณว่าเขาไม่ทำเหรอก่อนหน้าเนี้ย คุณไม่คิดว่ามันคือผลจากสิ่งที่เขาทำเหรออย่างคุณไปบอกว่า คนที่ซื้อทองเมื่อ20ปีที่แล้วอะเอาเปรียบคนที่ซื้อทองเมื่อวานอะมันแฟร์สำหรับคนที่ซื้อเมื่อ20ปีที่แล้วเหรอ มันเลยทำให้โปเกมอนเนี่ยแทบไม่ต้องไปแข่งกับเกมอื่นเลยครับมันแข่งกับแค่ความทรงจำของแฟนๆแล้วกัน อ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ Game Freak กันดีกว่าครับเป็นทีมเล็กๆนะฮะแต่ถือ IP ยักษ์ใหญ่นะครับ Game Freak เนี่ยมีพนักงานราวๆ150ถึง170 คนเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าเล็กมากสำหรับบริษัทที่ทำเกม Triple A หลายสิบเท่าเลยนะ คุณลองไปดู Ubisoft นี่มีพนักงานเท่าไหร่ โครงสร้างการผลิตกับโปเกมอนภาคหลักเนี่ย Game Freak นะครับเป็นคนพัฒนาโปเกมอนเป็นคนถือลิขสิทธิ์และ Nintendo เป็นคนเผยแพร่ย้ำว่า Nintendo เป็นคนเผยแพร่กูเห็นเวลามึงด่า Nintendo คือคุณไม่เคยรู้เรื่องนี้กันใช่ไหมครับโอเคงั้นถ้าไม่รู้ก็รู้ในคลิปนี้ ดังนั้นเวลาเกมมันแบบมันกากมันง่อยมันบั๊กหรือว่าแบบ performance ไม่ได้อะไรเงี้ยคุณอย่าไป blame Nintendo เลยมันเป็นคนขาย ซึ่งถามว่ามันมีส่วนในการพัฒนาไหมผมคิดว่าจริงๆแล้วแอบไม่มีด้วยนะผมเคยได้ยินประมาณว่าเขาไม่ก้าวก่ายกันเรื่องการพัฒนาแต่ว่ารายได้อะไรพวกนี้เขาร่วมกันอันนี้ผมก็เดานะเพราะผมคิดว่าไม่งั้นเราคงเห็นโปเกมอนปิกาจูมาขับรถอยู่ใน Mario Kart แล้วแหละ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเกมมันถึงง่อยแต่ก็ยังขายดีวะ คือเกมมันง่อยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเพราะทุนต่ำนี่แหละ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทีมมันยังเล็กทีม Game Freak เนี่ยทีมเล็กแล้วก็ใช้ engine ตัวเก่าในการสร้างแบบอาจจะเป็น engine ตัวเดิมหลายปีแล้วแหละ เขาก็คงไม่คิดจะไปพัฒนาอะไรพวกนั้นมากหรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่โปเกมอนขายมันไม่ใช่กราฟิกไงเหมือนเกมยุคปัจจุบันอ่ะเขาขายพวกแบบอารมณ์ร่วม การตลาดอย่างต่อเนื่องพวกทำเกมทำการ์ตูนออกมาแบบมีโปเกมอนขายของเล่นอะไรมานั้นนะแล้วก็ผมชื่นชมไอ้ Pokemon Company นะคือเขาดูฉลาดมากในการสร้างวัฏจักรสินค้านะครับอนิเมะเปิดตัวใหม่ แล้วก็ในอนิเมะก็จะมีโปเกมอนตัวใหม่จากนั้นออกเกมออกการ์ดออกของเล่นของโปเกมอนตัวนั้นออกมาทุกอย่างมันเป็น ecosystem ที่มันถูกวางเอาไว้แบบตึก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 ออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมว่าถ้าอยากให้เกมแบบราคาแพงๆ ขายได้ดีก็ควรจะทำแบบนี้แบบทำให้มัน support กันอะ ทำการ์ตูนทำหนังทำการ์ตูนอะไรก็ได้แหละแล้วก็เอามาขายเกมแต่คุณอย่า woke นะ <laughs> ทีนี้อะมาเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกันชัดๆนะครับว่าไอ้โปเกมอนเนี่ยมันมีความเลวร้ายตรงไหนอะ ที่แบบทำให้มันกระตุกกระตุกหนวดกระตุกหนวดกระตุกต่อมสะกิดใจอะไรอย่างแหละ ก็โปเกมอน Scarlet Violet นะครับใช้งบประมาณสร้างประมาณ16ล้านอีกเหมือนกัน16ล้านยอดขาย24ล้านชุด คนพัฒนาก็คือ Game Freak ครับใช้ประมาณ170คน ทีนี้เรามาดู Zelda เอาเกมในค่ายตัวเองเลย Zelda Tears of the Kingdom ใช้งบประมาณ120ล้าน มียอดขายประมาณ20ล้านชุดทั่วโลก ผลิตโดย Nintendo EPD มีจำนวนคนประมาณ800คนมั้งยิ่ง800คนเนี่ยมันเขาก็ไม่ได้ทำแค่ไอ้ Tears of the Kingdom หรอกแต่ว่าเขาก็ทำหลายเกมพร้อมกันอ่ะเขามีแบบพวก Mario อะไรพวกนี้ด้วย เห็นไหมครับว่าไอตัวโปเกมอนเนี่ยขายได้มากกว่าเซลดา4ล้านชุดแต่มันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่มันไกลอะไรอ่ะทีนี้เรามาดูตัวนี้ดีกว่านี่เป็นเกมนอกค่ายแล้ว Final Fantasy 16 งบประมาณ150ล้าน <laughs> ยอดขายทั่วโลก3ล้านชุดที่ Square Enix ทำมีคน400คน ซึ่ง Square Enix ทำเกมอะไรบ้างอะ ถ้าผมนึกออกก็ Final แหละ Octopath Traveler แก๊งนั้น อ่ะไอ้นั่นด้วยไอ้ Dragon Quest ซึ่งพอให้ดูเทียบข้อมูลแล้วเนี่ยโปเกมอนใช้ทุนแค่1ใน10ของทั้งหมดพวกนั้นอะแต่ว่าขายได้มากกว่าทุกเกมในนั้น ทีนี้เรากลับมาที่ดราม่ากันเพราะว่ามันก็แบบไปคอมเมนต์ด่าบูลลี่กันอะ คือคุณจะไม่ชอบเกมผมว่าไม่ผิดผมก็มีเกมที่ผมไม่ชอบ คุณจะไม่ชอบโปเกมอนก็ไม่ผิดคุณก็ไม่ชอบมันอะคุณจะด่าโปเกมอนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ผมว่าคุณอย่าไปด่าคนที่เขาชอบเลย คือวิจารณ์เกมอะมันเรื่องปกติครับแต่ว่าไปด่าคนที่ชอบว่าแบบติ่งไม่ลืมหูลืมตาผมว่ามันไม่แฟร์เขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขารักโปเกมอนของเขาอะมันเป็นความทรงจำของเขาตั้งแต่เด็กอะคุณอาจจะโตมาแบบว่าไม่ได้มีความทรงจำกับโปเกมอนก็ได้คุณอาจจะชอบโซนิกหรือว่า ง่ายๆอย่างโดเรมอนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าสิ่งที่แฟนๆเกมเขาซื้ออะเขาไม่ได้ซื้อที่กราฟิกหรือว่าความแบบยิ่งใหญ่ของเกมอะเขาซื้อความทรงจำของเขาอะ เขาโตมากับโปเกมอนอะ ทีนี้เรามามองในมุมของธุรกิจ Pokemon นะครับ อันนี้คือกรณีศึกษาเลยนะ มันโหดมาก Pokemon เนี่ย เขาใช้ทุนต่ำแต่ได้ผลตอบแทนระยะยาวจาก IP ของเขาก็พวก Pokemon นั่นแหละ เป็นแบรนด์เดียวที่ทำรายได้มากกว่า 90,000 ล้านดอลลาร์ เป็นตัวอย่างของ low cost high royalty model ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของโลกเลยนะครับ นักการตลาดหลายๆ คนเนี่ยยังยกให้ Pokemon เป็นกรณีศึกษาเรื่อง emotional branding คือแบรนด์ที่สร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกให้กับผู้ซื้อผู้ลูกค้า แล้วคุณว่า Pokemon มันไม่ดีจริงเหรอถ้ามันทำได้ขนาดนั้นอะโอเค เรื่องเกมมันกากผมก็ยอมรับ ผมเชื่อว่าแฟน Nintendo หลายๆ คนเนี่ยไม่มีใครชอบ Game Freak หรอกครับเขาว่าเขาทำเกมกาก คือจะไปบอกว่าเขากากก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาลงทุนน้อย ความเทพของเขาคือ ลงทุนน้อยแต่ว่าขายเกมแพงคนก็ยังซื้อ อันนี้ผมว่านี่มันโคตรเท่เลย คือถ้าวันหนึ่งผมทำได้บ้างผมก็อยากทำนะแบบอะไรถูกๆแต่ขายแพงได้อะคุณมันกำไรล้วนๆอะโอเคพอถึงท้ายคลิปแล้วเนี่ยผมก็จะมาสรุปว่า Pokemon เนี่ยไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ไม่มีใครชอบมันทุกคนหรอกมันมีคนเกลียดอยู่แล้วผมเชื่อ แต่มันคือแบรนด์ที่คนนั้นเข้าใจมากที่สุดในโลกนะ เพราะเขาเจอมันมาตั้งแต่เด็ก เพราะมันขายความผูกพัน ความทรงจำความต่อเนื่อง นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเกมทุน 16 ล้าน ถึงขายในราคาเท่ากับ 100 ล้านได้ และยังขายดีทุกๆภาค คือต่อให้มันทำออกมากากแค่ไหนคนก็ซื้ออะผมว่าจริงๆ ถ้าเป็น God of War ถ้าคุณทำมันไปอะหวังผลแบบ 20 ปีอะบางทีอีก 20 ปีข้างหน้า คุณอาจจะใช้ทุนสร้างแค่ 1 ล้านดอลลาร์ก็ได้นะ AI เขียนแม่งให้หมดเลย แล้วคุณก็ขายราคาปัจจุบันอะยังไงคุณก็ขายดีกว่าอยู่แล้วปะเพราะงั้นใน Pokemon อะมันอยู่ในเกมนี้มาแบบ 20-30 ปีแล้วอะซึ่งผมว่าไม่แปลกเลยที่เขาจะเฟื่องฟูในช่วงนี้ โอเค ต่อไปในอีกสัก 10 ปี Pokemon อาจจะขายไม่ออกแล้วก็ได้ ถึงตอนนั้นเขาคงจะขยายทีม Game Freak เพื่อทำฟีเจอร์ใหม่ๆ เกมอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ แต่ปัจจุบันมันยังขายได้ไง